ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่าน ให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปชุดแรกก่อนนะคะ
ลูกาบทที่สิบข้อสิบห้าสิทธิอำนาจเหยียบงูร้ายและแมงป่อง และให้มีอำนาจยิ่งใหญ่กว่าฤทธานุภาพของศัตรูนั้น ไม่มีอะไรจะมาทำอันตรายพวกท่านได้เลย อิสยาห์บทที่แปดข้อสิบสองถึงสิบสาม พวกเจ้าอย่าเรียกว่าการร่วมคิดกบฏในทุกสิ่งที่ชนชาตินี้เรียกว่าการร่วมคิดกบฏ และพวกเจ้าอย่ากลัวในสิ่งที่เขาทั้งหลายกลัว และอย่าหวาดหวั่น แต่พระยาเวห์จอมทัพนั่นแหละ ที่พวกท่านต้องถือว่าศักดิ์สิทธิ์ พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ท่านต้องกลัว และทรงเป็นผู้ที่ท่านต้องหวาดหวั่น โยเอลบทที่สองข้อสิบเอ็ด พระยาเวห์ทรงเปล่งพระสุรเสียง ต่อหน้ากองทัพของพระองค์ กองทัพของพระองค์ใหญ่โตยิ่งนัก ผู้ที่ทำตามคำบัญชาของพระองค์ก็มีจำนวนมหาศาล เพราะว่าวันแห่งพระยาเวห์นั้นยิ่งใหญ่ และน่ากลัวอย่างยิ่ง ใครเล่าจะทนอยู่ได้ ค่ะ
ค่ะขอบคุณมาก วันนี้เราก็ยังจะอยู่ในหัวข้อที่บอกว่าการดำเนินชีวิตยุคสุดท้ายนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญต้องพูดบ่อยๆ เพื่อเราจะได้ข้อคิดเตือนสติ เพื่อเราจะไม่เป็นมนุษย์นิยมแล้วก็ไปสุดโต่ง เราต้องรู้ว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า การใช้ชีวิตในยุคสุดท้าย เราจะดำเนินชีวิตด้วยการที่เราใกล้ชิดติดสนิทกับพระเจ้านะคะ เราจะเห็นคุณค่าของพระเจ้า เราจะเชื่อในพระดำรัสของพระเจ้า สิ่งที่พระเจ้าตรัสนั้นเป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นจริง ยุคสุดท้ายมันมีสองด้านที่เราจะต้องรู้ ด้านมืด ด้านสว่าง ด้านลบ แล้วก็ด้านที่มีพลัง มีพระสิริ ก็ไม่อยากใช้คำว่าด้านบวก เพราะว่าในการเดินกับพระเจ้ามันไม่ได้แค่ด้านบวก แต่มันเป็นด้านที่เกี่ยวข้องกับการที่เราเคลื่อนไปกับพระสิริของพระเจ้านั่นเองนะคะ แล้วก็ในพระวจนะคำของพระเจ้าอีกด้านหนึ่งก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องทราบและพระเจ้าก็เตือนเราอย่างเอาจริงเอาจัง ก็คือยุคสุดท้ายคนมากมายจะมีนิสัยแบบไหน เมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้าเราต้องแยกแยะ เราจะต้องทราบเรื่องนี้ว่าในยุคสุดท้ายคนก็เปลี่ยนไปโลกนี้ก็เปลี่ยนไปสถานการณ์ต่างๆก็เปลี่ยนไป แต่ขอบคุณพระเจ้าเราไม่กลัวเพราะว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่อยู่กับเรา เราก็มีพระสัญญาของพระเจ้าที่พระเจ้าจะมาดูแลเราขณะที่เราอยู่ในโลกแห่งความปั่นป่วน วุ่นวาย เต็มไปด้วยความมืด ไม่ใช่มืดธรรมดานะมืดทึบ นั่นคืออีกด้านหนึ่งนะคะที่เราจะต้องเข้าใจว่าทำไมพระเยซูจึงตัดสินใจที่จะเสด็จเข้ามาในยุคคริสตจักรยุคพระคุณเพื่อจะช่วยมนุษย์ให้รอด เพราะว่ามนุษย์ไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าต่อสู้โดยลำพัง ไม่เพียงเท่านั้น เมื่อพระองค์มาทำพระราชกิจเสร็จ พระองค์ก็เทพระวิญญาณลงมา พระองค์ก็ตรัสว่าอย่าไปไหนนะอย่าไปทำอะไร รับฤทธิเดชก็เพื่อประโยชน์ของเรา ก็เพื่อประโยชน์ที่เราจะเคลื่อนไปโดยมีพระเจ้า โดยมีพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่กับเรา ถ้าเราไม่มีพระวิญญาณของพระเจ้า ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัว ว่าวิญญาณชั่วก็ทำงานหนัก อาละวาดหนัก โกรธหนัก และมันก็จะทำลายผู้คนอย่างไม่ธรรมดา ในพระคำของพระเจ้าตอนหนึ่งที่เตือนเรานะคะ สองทิโมธีบทที่สามสิบหก สิบเจ็ด พระคำของพระเจ้าไม่ใช่มนุษย์เขียนขึ้น แต่เป็นพระเจ้าที่ดลใจให้มนุษย์บันทึกเพื่อจะสื่อสารกับมนุษย์ เพราะว่าพระองค์ทรงรักโลก รักมนุษย์ทุกคน ไม่อยากให้เราจะมีชีวิตที่ย่ำแย่หรือว่าถูกมารซาตานรังควาน เราต้องเชื่อพระวจนะ เราต้องสนใจใส่ใจถ้อยคำของพระเจ้าที่ตักเตือนเราตรงๆ การดำเนินชีวิตของเราจึงจะแตกต่าง จากคนในยุคนี้ เราต้องมีพระคำ เราต้องมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ ถ้าไม่งั้นนะคะ เราก็จะเห็นหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น ถ้าเราไม่เชื่อการเตือนของพระเจ้า ไม่เชื่อพระคำของพระเจ้า ยุคสุดท้ายในโลกใบนี้เขาดำเนินชีวิตแบบไหนที่เราเห็นกัน ให้คุณสมจิตอ่านนะคะ สองทิโมธีบทที่สามนะคะ
สองทิโมธีบทที่สามข้อหนึ่งถึงข้อเก้าแต่จงเข้าใจข้อนี้คือวาระสุดท้ายนั้นจะเป็นเวลาที่น่ากลัว เพราะผู้คนจะเห็นแก่ตัวรักเงินทองโอ้อวด หยิ่งยโสชอบดูหมิ่น ไม่เชื่อฟังพ่อแม่อกตัญญูชั่วร้าย ไร้มนุษยธรรมไม่ให้อภัยกัน ใส่ร้ายกัน ไม่ยับยั้งชั่งใจ ดุร้าย เกลียดชังความดี ทรยศมุทะลุโอหัง รักความสนุกมากกว่ารักพระเจ้า ยึดถือทางพระเจ้าแต่เปลือกนอก แต่ปฏิเสธฤทธิเดชของทางนั้น จงอย่าเกี่ยวข้องกับคนพวกนั้น เพราะในพวกนั้นมีบางคนที่แอบไปตามบ้าน แล้วครอบงำบรรดาผู้หญิงเบาปัญญาที่หนาด้วยบาปและหลงใหลไปตามตัณหาต่างๆ หญิงพวกนี้ร่ำเรียนอยู่เสมอ แต่ไม่สามารถเข้าใจหลักความจริงได้เลย ยันเบสกับยัมเบรเคยต่อต้านโมเสสอย่างไร คนพวกนี้ก็ต่อต้านความจริงอย่างนั้น จิตใจของเขาเสื่อมทรามและปราศจากความเชื่อที่แท้จริง แต่เขาจะไปได้ไม่ไกล เพราะความโง่ของพวกเขาจะปรากฏต่อทุกคนเช่นเดียวกับความโง่ของชายสองคนนั้น
นี่คือมนุษย์ยุคสุดท้ายนะ พระเจ้าเตือนเรา เพราะมันจะเกิดขึ้นกับคริสตจักรด้วย หมายความว่าคนที่ไม่ได้ดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณตามพระคำ ไม่ได้เชื่อฟังสิ่งที่พระเจ้าเตือนเรา เราก็เลียนแบบโลก โลกพาเราทำอะไรเราทำหมด นั่นแหละ ตามนั้นเลย เราจะมีชีวิตที่ตกเป็นเหยื่อ ตกเป็นเครื่องมือของมาร นับถือศาสนาแต่เปลือกนอก เพราะฉะนั้นหลายคนก็ถามว่า เอ้า ทำไมคริสเตียนดำเนินชีวิตแบบนี้ เขาก็เป็นคริสเตียนแต่ปากไงคะ แต่เขาไม่ได้เชื่อพระเจ้า มีแต่เปลือกแก่นแท้ ความจริงไม่มี อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเชื่อฟังคำเตือนของพระเจ้าไหม ว่ายุคสุดท้ายเนี่ย คนจะเห็นแก่ตัว คนจะเห็นแก่เงิน ไร้มนุษยธรรม ไร้ยางอาย นับถือศาสนาแต่เปลือกนอก คนจะมีวิญญาณอกตัญญู ความรักก็เยือกเย็น อย่าว่าแต่วิกฤตต่างๆเลย วิกฤตกระทั่งความรัก ในครอบครัวก็แตกแยก ในสังคมก็แตกแยก ในคริสตจักรก็แตกแยก ถ้าคนเหล่านั้นไม่ได้ใส่ใจสนใจในถ้อยคำของพระเจ้าที่พระองค์เตือนเรา เตือนไม่ให้เราเป็นนะ ไม่ใช่พระเจ้าบอกให้เราเป็นตามสองทิโมธี เราต้องรู้ว่าพระเจ้ามีคำเตือน มีใบเหลืองให้กับเรา เราต้องระมัดระวังการดำเนินชีวิตในยุคสุดท้าย มันจะมีมนุษย์ที่มีนิสัยแบบนี้ มีใจคอโหดร้าย รุนแรง เต็มไปด้วยความทนทุกข์ ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ข่าวดี พระเจ้ารักเรา อีกด้านหนึ่งก็คือว่าถ้าเราเชื่อฟังพระวิญญาณ ถ้าเราเชื่อฟังถ้อยคำของพระเจ้า เราก็จะได้รับพระพร เราก็จะเป็นคนหนึ่งที่แม้ว่าเราจะเจอการข่มเหง เจอการทดสอบทดลอง เจออะไรก็แล้วแต่ เราเลือกที่จะเชื่อฟังพระดำรัสของพระเจ้า เราให้เกียรติพระคำของพระเจ้า เรายำเกรงพระเจ้า จะมีการปกป้อง บริสุทธิ์ท่ามกลางวิกฤตก็จะเกิดขึ้นกับเรา เราจะชนะแล้วชนะอีก เพราะฉะนั้นนะคะ การตายของพระเยซูจะไม่ไร้ค่า ถ้าเราเห็นคุณค่า ถ้าเราตอบสนองพระวจนะ เราเชื่อฟังพระเยซูคริสต์เลียนแบบจากพระองค์ ดำเนินชีวิตอย่างคนมีปัญญา เราต้องดำเนินชีวิตมีสติปัญญา อย่าไร้ปัญญา เพราะว่าคนมากมายนะคะ ก็ไร้ปัญญาจนมารซาตานเนี่ยเอาไปปู้ยี่ปู้ยำ ทำร้ายมนุษย์อย่างไม่ธรรมดา มารนี่มันโหดร้ายนะคะ อย่าไปคิดว่ามารใจดี จริงอยู่ที่มันมาล่อลวงเราเนี่ย มันก็แต่สร้างภาพลวงตาดีๆ มาเป็นผู้ดี แต่สุดท้ายมันขุนไว้ฆ่า แต่สุดท้ายมันล่อลวงเราออกไปฆ่า นี่แหละทำไมพระเจ้าถึงเตือนเรา ที่เราจะดำเนินชีวิตในฝ่ายวิญญาณไม่ใช่เนื้อหนัง เราต้องตามพระเจ้า เราต้องตามพระวจนะ เราต้องทำตามพระคำ เพราะว่าพระคำพระเจ้าดลใจ ให้บันทึกเพื่อพระเจ้าจะบอกเรา เพื่อพระเจ้าจะเตือนเรา ยิ่งยุคสุดท้ายเนี่ย พระเจ้าเตือนหนักเลยนะ ในสองทิโมธีบทที่สามนี่แหละที่เราอ่านมันจะมีคริสเตียนแบบนี้ คริสเตียนที่กบฏต่อพระเจ้า คริสเตียนที่ไม่เชื่อฟัง ใจดื้อดึง เต็มไปด้วยความบาป รักอย่างอื่นมากกว่ารักพระเจ้า เห็นแก่ตัวก็ปานนั้น แทนที่จะเชื่อฟังพระวจนะ เราก็ไปเชื่อฟังโลก เชื่อฟังนากมาร ฟังคำโกหกของมารซาตาน วันนี้ใครมีหูจงฟัง พระเจ้าเตือนเราให้เราเชื่อฟังพระวจนะ ให้เราเชื่อฟังพระเจ้าติดตามพระเจ้า ไม่ใช่ตามสถานการณ์โลกพาทำอะไรเราก็ทำหมด การฟังพระเจ้าจะทำให้มารหนีออกจากเรา การที่เรายึดพระคำของพระเจ้า พระเจ้าจะเปลี่ยนสิ่งร้ายกลายเป็นดี วิกฤตเป็นโอกาส ช่วงที่เราตัดสินใจเชื่อพระคำของพระเจ้าเราอาจจะเจอการข่มเหง เราอาจจะทุกข์ใจชั่วขณะ เราอาจจะรู้สึกไม่ดี แต่เชื่อเถอะเราจะไปได้ไกล เพราะว่าเราฟังพระเจ้า พระเจ้าพระวิญญาณพระคำจะนำเราไปได้ไกลกว่าการที่เราฟังโลก เพราะฉะนั้นขออย่าให้เราตกใจ ขอให้เราที่จะเข้าใจเรื่องมิติฝ่ายวิญญาณ ว่าพระเจ้าต้องการให้เราดำเนินชีวิตไม่ใช่เสพติดบรรยากาศในโลก สิ่งแวดล้อมในโลก เพราะว่ามันมีมารที่แอบซ่อนตัวหลุมพรางกับดักนะคะ ขอให้เราที่จะอยู่ในเสรีภาพในพระคำนะ ถ้าเรามีพระคำการอยู่ในยุคสุดท้ายนะก็ปลอดภัย ข่าวดีจริงๆ การที่เรามีพระวิญญาณมีพระวจนะ เราก็จะปลอดภัย แม้ว่าวิกฤต แม้ว่าสถานการณ์นะที่ล่อลวงก็เยอะ พระเจ้าจะห้อมล้อมเราไว้ พระเจ้าจะมีการปกป้อง มีทูตสวรรค์ของพระเจ้า คอยดูแลคนที่ยำเกรงพระเจ้า คนที่สัตย์ซื่อ ก็ขอเตือนนะคะว่าอย่าไปดำเนินชีวิตตามคนในยุคสุดท้ายที่พระเจ้าเตือนเราในสองทิโมธีนั่นแหละ อย่าบอกว่ามันจะไม่เข้ามาในคริสตจักร พระเจ้าเตือนคนของพระเจ้านี่แหละ อย่าดำเนินชีวิตแบบนี้ อย่าติดตามพระเจ้าแบบเล่นๆ ไม่จริงใจ ไม่รักพระองค์ ไม่ให้เกียรติพระองค์ พร้อมที่จะหลงหาย พร้อมที่จะทำตามเนื้อหนัง พร้อมที่จะทิ้งพระเจ้าอย่างง่ายดาย เพราะอะไรคะ เพราะคนรักเงิน รักสิ่งของ รักโลก รักการดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังตามราคะตัณหา เราต้องเช็คดูแต่ละวี่แต่ละวันว่าเราดำเนินชีวิตตามพระคำหรือว่าตามโลกหรือตามเนื้อหนัง หรือตามกิเลสตัณหา หรือตามบาป อย่าลืม มารไม่ได้รักเรา แต่พระเจ้ารักเรา อย่าลืม มารเกลียดเรา อยากฆ่าเรา มารมาเพื่อลักฆ่าและทำลาย ไม่เพียงแต่ทำลายจิตวิญญาณของเรา ไม่เพียงแต่จะเอาเราไปนรกนะคะ ในโลกนี้มันก็จะทำลายคนมากมายติดยาเสพติด มารซาตานก็ทำลายสมองนะคะ เพราะฉะนั้นการเป็นคริสเตียนเราทำอาชีพของเราต้องระมัดระวัง เราจะไม่ขายเหล้าบุหรี่สิ่งเสพติด เราจะไม่ขายตัว เราจะไม่ดำเนินชีวิตที่แตกต่างจากพระคำของพระเจ้า เพราะว่ามันจะเป็นเครื่องมือของมารไงคะ เราต้องแยกแยะ เราต้องแยกตัวออกจากสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ มารต้องการทำลายชีวิตของมนุษย์ แต่พระเจ้ามาเพื่อที่จะให้ชีวิต และเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ การไม่ทำบาปเป็นเรื่องเสรีภาพที่แท้จริง การทำบาปเราอาจจะสนุกนะคะ แต่ว่าเราจะถูกผูกมัดนะคะ ขอให้เรายำเกรงพระเจ้า เรามาถูกทางแล้วค่ะหนุนใจ เราต้องหยุดทำบาปเลย อันไหนที่เป็นความบาปเราต้องปฏิเสธให้ได้ พระเจ้าให้สิทธิอำนาจเรามีสิทธิอำนาจเหยียบงูร้ายแมงป่องเรามีกำลังมากกว่ากำลังของศัตรู ว่าว่าแต่ว่าเราจะเลือกหรือเปล่า เลือกจะใช้ความเชื่อ เลือกที่จะปฏิเสธบาป เลือกที่จะตามพระเจ้าไหม ถ้าเราอยากจะตามพระเจ้า เราต้องเชื่อฟัง เราจะไม่เหมือนเอวา ที่ไม่ใส่ใจคำตรัสคำสั่งหรืออาดัมที่พระเจ้าพูดกับเขาทนโทษว่าอย่ากินผลไม้นั้น อย่าทำนั้นอย่างคำว่าอย่าเนี่ยก็คือไม่ ไม่ได้แปลอย่างอื่น เพราะฉะนั้นก็ขอให้เราที่จะรักพระเจ้านะคะ เพื่อเราจะหยุดยั้งกิจการงานของมารซาตานในยุคสุดท้าย เพราะว่ายุคสุดท้ายคนข้างนอก หรือคนไม่รู้จักพระเจ้าเขาเรียกว่ายังไงรู้ไหม โลกเดือด ข่าวดีจริงๆที่เรามีพระเยซูคริสต์แม้ว่าโลกจะเดือด แต่พระเจ้าจะปกป้องเรา แม้ว่าเราเจอความยากลำบาก พระเจ้าจะมีหนทางช่วยคนของพระเจ้าให้รอด ขอให้เราจงรักภักดีต่อพระเจ้า ขอให้เราทำตามพระวจนะเถิดนะ พระเจ้าจะดูแล พระเจ้าจะช่วยเรา ให้เรามีสติปัญญาในยุคนี้ เพื่ออะไรคะ เราจะไม่เปิดประตูให้มารซาตานมาโจมตีเรา มาโจมตีครอบครัวเรา มาโจมตีเศรษฐกิจเรา มาโจมตีสุขภาพร่างกาย มาโจมตีนะคะ หลายสิ่งหลายอย่าง แม้ว่าเราจะเจอบ้าง เจอการทดสอบทดลอง เจอปัญหา แต่เราจะชนะ นี่คือสิทธิอำนาจที่พระเจ้าให้กับคริสตจักร ให้กับผู้เชื่อนั่นแหละ ในมัทธิวบทที่ ยี่สิบแปด ข้อที่ สิบแปด ฤทธานุภาพทั้งสิ้นในสวรรค์ก็ดี ในแผ่นดินโลกนี้ก็ดี ปรงมอบให้กับคริสตจักร คริสตจักรก็คือผู้เชื่อ ผู้เชื่อที่เปิดใจต่อพระคำนะคะ เชื่อพระคำ เอาจริงเอาจังกับเรื่องฝ่ายวิญญาณ ไม่เคลื่อนแบบเนื้อหนัง ถ้าพระเจ้าเตือนให้หยุดเลย ถ้าพระเจ้าบอกเราอย่าดื้อ เราต้องดื้อต่อมาร ไม่ใช่มาดื้อกับพระเจ้า เราต้องแข็งข้อกับมาร อย่ามาแข็งต่อพระเจ้า เราต้องถ่อมใจ และมันจะหนีเราไป สิทธิอำนาจการกระทำที่พระเจ้าให้กับเราเนี่ยนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ อย่าไปดูหมิ่นความเชื่อของเรา จงใช้ความเชื่อ จงใช้คำสั่งต่อมาร อย่าให้มารแต่สั่งเรานะ สั่งให้เราไปลงนรก สั่งให้เราไปทำบาป สั่งให้เราไปเป็นทาสของมัน เป็นเหยื่อ โอ้ เราตาสว่างได้แล้ว เราเป็นลูกของพระเจ้า เราต้องตาสว่างนะคะ ไม่มีใครที่จะช่วยเราได้จริงๆ ถ้าเราไม่เปิดใจ ได้ยินได้ฟังพระคำของพระเจ้า เราต้องใส่ใจสนใจ นี่คือเรื่องสิทธิอำนาจ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อที่บวกการกระทำ ไม่ได้เชื่อเฉยๆ ไม่ได้เชื่อแต่ปาก มันก็จะกลายเป็นคนที่เชื่อแบบ เรียกว่าเชื่อแบบศาสนา เชื่อพระเจ้าแต่ปาก แต่แก่นแท้ไม่มีภาคปฏิบัติ ไอ้ที่ไม่มีเพราะว่าอะไร ไม่ทำตามพระคำของพระเจ้า เพราะเปลือกนอกไงคะ วันนี้เราต้องรู้ว่าสิทธิอำนาจที่พระเจ้าให้กับเรา มันมีภาคปฏิบัติ ไม่เชื่อแต่ปาก ต้องลงมือปฏิบัติ ต้องเชื่อพระคำ ต้องดำเนินชีวิตตามพระคำ ก็หลายคนก็อาจจะหลอกเราว่าเป็นคริสเตียนรักพระเจ้านะ อย่างนั้นอย่างนี้ แต่การดำเนินชีวิตของเขาต้องถามว่าภาคปฏิบัติของเขาไปตามพระคำไหม ไปทำตามความเชื่อไหม นั่นแหละ เราถึงจะรู้ว่าคนนั้นเป็นของจริง ภาคปฏิบัติของเราก็คือยำเกรงพระเจ้าให้เกียรติพระเจ้าเชื่อฟังพระดำรัสของพระเจ้า แล้วสิ่งที่พระเจ้าบอกเราให้ทำเนี่ย เรากล้า เรากล้าใช้สิทธิอำนาจ เรากล้าที่จะขับผี เรากล้าที่จะอธิษฐานเผื่อผู้คนมากมาย กล้าที่จะประกาศ กล้าที่จะขับผี เพราะว่าอะไรคะ สิทธิอำนาจมันบวกทั้งฤทธิเดช พลัง พระเจ้าให้กับคริสตจักร อย่าลืม พระเจ้าให้กับผู้เชื่อ สิทธิอำนาจที่พระเจ้าให้ ไม่ เราอย่าไปประเมินต่ำ เราต้องถ่อมใจรับไว้ ใช้ไปเถอะ เรามีของดี พระเจ้าให้อาวุธกับเรา ถ้าเราไม่ฝึกใช้ตอนนี้จะไปฝึกใช้ตอนไหนล่ะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยมันดุเดือด เราต้องเลือกชีวิตแบบสิทธิอำนาจ อย่าเลือกชีวิตที่ต่ำกว่านี้เลย คือไปทำตามโลก ตามเนื้อหนัง ตามมนุษย์ยุคสุดท้ายที่อ่านไปสักครู่นี่แหละ อย่าใช้ชีวิตผิดๆ มันเกี่ยวข้องกับการเลือกผิดๆ อย่าไปรักเงินมากกว่ารักพระเจ้า อย่าไปรักโลกมากกว่า ขอบคุณพระเจ้าที่พระวิญญาณอยู่กับเราในยุคนี้ ถ้าพระเจ้ารับคริสตจักรไปนะคะ โอ้ ความชั่วร้ายมันจะหนักกว่านี้สาหัสค่ะ เพราะฉะนั้นรักษาความเชื่อดีๆ ขอให้ได้ไปกับพระเจ้า การที่เรามีทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ แต่มีผีอาละวาดเนี่ย คุณเจอตะลุมบอนแน่ๆ มารไม่ไว้ชีวิตหรอก ในยุคสุดท้ายขนาดเรามีพระวิญญาณ เราเชื่อพระคำ เรามีความเชื่อ เรายังต้องทำสงคราม เรา เรา เราต้องต่อสู้กับวิญญาณกดขี่ข่มเหง ที่พยายามที่จะล่อลวง พยายามที่จะดึงเราออกจากเส้นทางของพระเจ้าเลย เพราะฉะนั้นขอพระเจ้าท้าทายเรา ที่เราจะเชื่อแบบสิทธิอำนาจ ที่เราจะเชื่อแบบจริงใจ รักพระเจ้าด้วยหัวใจ จริงใจต่อพระเจ้าสิคะ ถ้าเราจริงใจต่อพระเจ้า อย่างอื่นก็ตามมา อย่าไปโกหกนะคะ บางคนเนี่ยกล้าที่จะโกหกกับพระเจ้า กล้าที่จะโกหกกับผู้รับใช้ กล้าที่จะโกหกกับคริสเตียนที่เขาจริงใจต่อเรา จริงก็จริง ไม่ก็ไม่ นอกนั้นมาจากมาร บางทีฉันก็รู้เวลาคุยกับใครว่าเขาจริงใจไม่จริงใจ ว่าเขากำลังดำเนินเขามีแผนอยู่ข้างใน รู้ค่ะ แต่ก็ให้โอกาสเพราะรักเขา เพราะว่าพระเจ้ารักเราด้วย พระเจ้าก็รักเขาด้วย พร้อมที่จะช่วยตลอดเวลา พร้อมที่จะดึงเขาขึ้น พร้อมที่จะยกชูซึ่งกันและกัน หนุนจิตชูใจกันและกัน เพื่อเราจะไปต่อ เพื่อเราจะชนะด้วยกัน เพราะเรามีพระวิญญาณ เรารู้ว่าถ้าเขาไม่มีพระเจ้า ไม่มีพระคำ ไม่เชื่อฟัง เขาจะไปไม่ได้ไกล เดี๋ยวความโง่ของเขาจะปรากฏ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเรานะคะ มีพระวิญญาณมีพระคำ ใช้ชีวิตคิดถึงมิติฝ่ายวิญญาณด้วย ถ้าเราไม่คิดถึงพระเยซู เราก็ไม่ได้คิดถึงมิติฝ่ายวิญญาณ เราก็คิดถึงแต่เรื่องเนื้อหนัง หลายครั้งนะคะ เราใส่ใจสนใจแต่โลกนี้เราไม่ได้สนใจพระเจ้า วันนี้เราต้องกลับใจเสียใหม่ บางคนสนใจแต่เรื่องเงินเรื่องงาน แต่สุดท้ายเราก็เอาไปไม่ได้เมื่อเจอเขาวันที่ชั่วร้าย อย่าลืมในเอเฟซัสบทที่หกข้อสิบสาม ทำไมเราต้องสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุด เพราะเราต่อสู้กับมาร เราต่อสู้กับผีมารซาตาน มันจะมีวันหนึ่งที่เป็นวันที่ชั่วร้าย แต่คนที่เชื่อแบบสิทธิอำนาจ เราจะผ่าน เราจะชนะ อย่าให้พระเยซูมาตายฟรี พระองค์ให้อะไรกับเรารับเอาทั้งหมด ข่าวดีจริงๆ เมื่อเรามีพระเยซู พ้นเวร พ้นกรรม พ้นคำสาป พ้นมาร แม้ว่าเราจะเผชิญความยาก ความยากลำบาก เจอโรคระบาด เจอโรคภัยไข้เจ็บ เจอสงคราม เจอเรื่องต่างๆ แต่ถ้าเรายึดพระวจนะ เชื่อฟังถ้อยคำของพระเจ้า เราจะชนะ เราจะเป็นหัวไม่ใช่เป็นหาง จะสูงขึ้น เราจะทะลุทะลวงได้ ข่าวดีจริงๆ เราต้องรักพระเจ้า เพราะพระเจ้าเนี่ยมาสิ้นพระชนม์แทนเรา ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่พระองค์สละพระองค์เพื่อเรา ขอบคุณพระเจ้า สรรเสริญพระองค์ ขอพระเจ้าช่วยข้าพระองค์ช่วยพี่น้องของข้าพระองค์ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับโลกใบนี้ ยุคสุดท้ายเราต้องการพระคุณ เราต้องการการช่วยกู้ช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า ให้หัวใจของเราเป็นหัวใจที่เชื่อฟังและถ่อมลง เชื่อฟังพระวจนะ เชื่อฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอปกป้องเราช่วยเรา ช่วยครอบครัวของเรา ช่วยคริสตจักรของเรา ช่วยผู้เชื่อทุกคน ลูกหลานเหลนหลอนของเราที่เราจะชนะไปด้วยกัน ปกป้องเรา อวยพรเรา เรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน พระเจ้าอวยพรค่ะ